มาถ่ายข้างหน้าหมู่บ้านนะพอดีในหมู่บ้านเสียงมันดังพอดีเป็นแบบเฉพาะกิจนะพอดีมาหาพี่เขาพอดีนะคันนี้มันเป็นท่อวาล์วไว้ผมเลยอยากจะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะมามาดูมีอะไรบ้างคันนี้เป็น stage หนึ่งนะท่อกล่องนะปกติยังไม่มี cam นะครับมาดูนะคันนี้ สไตล์ดำๆนะ black black นะ อันนี้ปิดวาล์วนะครับเงียบกริบผมบอกเลยเดี๋ยว มีไล่ของแต่งกันก่อนนะถ้าชุดหน้าก็จะเป็นไฟเลี้ยววงแหวน แอล อี ดี ที่จัดให้พี่โบ๊ทไป เต็มระบบ กันล้มไม่ตาย ซัสเทนเดอร์อกไก่ซัสเทนเดอร์ ชุดแฮนด์เป็นทาชิน แฮนด์เป็นตัวสูงนะครับ สามจุดห้า นิ้วนะมีตัวเยื้องด้วยทาชิน แฮนด์ก็ทาชิน มือเบรกมือคลัตช์ one finger ตัวสั้นนะครับ ปรับระดับได้ เห็นไหมเต็มเต็มนะ ปลอกแฮนด์ก็อาร์เนสนะครับ กล่องนี่นะเห็นค่าหมด พักเท้า หัวเกียร์ ทาชินหมด อันนี้ตัววาล์วนะเปิดตัวเปิดปิดวาล์วเราเปิดให้ดู บ้าดังเลย เดี๋ยวปิดละ เงียบแล้วเห็นปะ พักเท้าคนซ้อนก็ทาชิน ไฟหัวเทียนสีแดง คลิปนี้อาจจะดูแบบถ่ายไม่ค่อยโปรเพราะว่าถ่ายคนเดียวนะครับต้องขอโทษทีนะครับเห็นไหมไฟเลี้ยวหลังก็วงแหวน นี่ปิดวาล์วนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดวาล์วให้มันดังๆหน่อย ดังแล้วเห็นปะเริ่มดังแล้วเห็นไหม ตอนแรกเมื่อกี้เงียบเลยผมลองปิดวาล์วผมลองมายืนตรงที่เดิมนะ ป่ะนี่ผมยืนที่เดิมเลยเงียบแล้ว เมื่อกี้เสียงดังมาก มาท่อก็เป็นฟ้าลั่นนะครับคอบอมมีวาล์วเต็มระบบโคตรหล่อ สามห้าเก้านะครับราคาดีจัดเปิดปิดวาล์วได้ด้วยไซโบ ตรงรุ่น อันนี้เป็นกองเดิมไฟหัวเทียนแดง คันนี้พี่เขาเน้นเป็นทาชินเลยนะเน้นเป็นสไตล์แบบโทนดำอ่ะเก็บดำให้เรียบร้อยหล่อจัด ผมขอปิดไมค์ลองเบิ้ลให้ฟังดูนะ นี่ก็เปิดวาล์วนะลองผมลองปิดวาล์วให้ดู เนี่ยอันนี้ผมปิดวาล์วนะนั่นนะ ผมเปิดวาล์วนะ อ่าผมผมอันนี้ผมเปิดวาล์วนะครับ คนละเรื่องเลยนะเห็นไหมเปิดกับปิดวาล์วนี่ออกไปลูกๆเลยนะ ปิดวาล์ว เป็นไงจบจบสำหรับคนไม่อยากได้เสียงดังนะ เปิดปิดวาล์วได้นะ จ่ายแพงกว่ากันจบนะ ประมาณนี้นะครับ กับโร เอส ที นะคันนี้สวยจัดเต็มระบบเพราะว่ามัน clean มันเรียบเรียบหรูโทนดำเก็บของแต่งแบบแบรนด์หมดนะครับ แท้หมดทั้งลำจนสวย clean ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับศูนย์แปดหกสี่หนึ่งห้าสามเก้าหนึ่งเก้า First HD Pattaya ฝากไว้นะครับวันนี้กับโล LowriderST นะ ตัวปียี่สิบสามจะหมดแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะ ราคาพิเศษเลยนะ คันสุดท้ายโทรมานะครับ คันนี้ก็บ๊ายบายไปแล้ว สวัสดีครับ